พัชนี โปเช
โอ้โหขนาดนั้นเลยเนาะ
พลัง พลังอะไรพลังเวทพลังเวทนะฮะแต่พี่พัชนีครับไม่ได้ใช้เวทมนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อ๋อไม่มีละค่ะ
ใช้หลักวิชา
จะเอามาจากไหน
นะฮะเป็นหลักวิชาเป็นศาสตร์นะฮะในขณะที่เป็นศาสตร์นะฮะก็มีศิลปะด้วยนะฮะเพราะว่าศาสตร์และศิลป์ที่พี่จะค่อยๆที่จะเอามาหลอมรวมนี่คือจากการวิเคราะห์นะฮะวิเคราะห์เส้นลายมือของท่านนะฮะวิเคราะห์เสร็จแล้วก็จะหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับท่าน เท่าที่จะเป็นไปได้
ใช่ค่ะ
โดยจังหวะชีวิตในแต่ละจังหวะที่พี่เป็นคนที่เขาเรียกว่าในศาสตร์ของพี่พัชนี จะอย่างรู้ว่าจังหวะไหนดีจังหวะไหนไม่ดีนะฮะต้องโป๊ะเชนะครับเพราะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
มือ ของคนที่ลายมือไม่สวยบางคน บางคนดูรายการเรานะครับแล้วก็ โอ้โห
เราไม่มีเส้นนี้เราไม่มีวิกตอรี่
โอ้ยเนี่ยก็มีนี่ไอ้ที่ว่ารวยไม่รวยเราสวยเราไว้อย่างเงี้ยนี้เฮ้ยชีวิตท้อแท้นะครับอย่าเพิ่งท้อแท้เพราะพัชนีโป๊เช
ค่ะ
สามารถช่วยท่านได้ตัวของ
อาจารย์พัชนีก็มือไม่สวย
นี่นะฮะมือไม่สวยแต่ทำไมโอ้โหบ้านก็อลังการนะครับ
ค่ะ อ๋อสาธุ
ครับ สำหรับท่านนี้นะฮะผมจะยกตัวอย่างมา เป็นมือ ซึ่งแบบว่าไม่สวยเลยแต่พี่พัชนีก็มี หาทางออกให้เขา นะฮะ
ค่ะ
ทางออกนั้นแหมผมไม่อยากจะคุยเลยครับ มันเกี่ยวกับผมเอง เกี่ยวไหมครับ
ได้หมด
คือพี่พัชนีโน้ตมาบอกว่า ถ้าลายมือแบบนี้นะต้องไปอยู่ใกล้ คนเก่ง
ค่ะ
นะฮะ
คนเก่งไม่ใช่คุณเก่ง
เฮ้ย ไม่ใช่ชื่อเก่งนะศาสตร์ทางของพี่พัชนีนะไม่มีนะเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชื่อแล้วจะดีนะ
<laughs> ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะไม่มีนะ
ถ้ามีพี่เปลี่ยนก่อนแล้วนะคะไม่ต้องมาตัดหญ้าให้เหนื่อยนะคะ
ครับ หาคนเก่งนะไม่ใช่ไปหาคนที่ชื่อเก่งนะฮะไม่ใช่นะฮะ
ค่ะนะคะต้องอยู่ใกล้คนเก่งและต้องวางแผนเป็นนะคะคนที่
ครับ
มือไม่สวยแต่สามารถรวยได้ก็คือ1อยู่ใกล้คนเก่ง
อืม
2เป็นคนที่เรียนรู้
ครับ
นะคะเป็นคนที่เรียนรู้ว่าอะไรควรทำยังไง
อืม
นะคะ แล้วถ้ามีวิชาชีพได้ เป็นจุดยืนคือเมื่อมีวิชาชีพเหมือนมีหม้อหุงข้าวแล้ว
อืม อ๋อใช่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 
ถูกไหมฮะวิชาชีพคุณจะทำ ยำให้อร่อยก็ทำไปข้าวหมูแดงอะไรให้อร่อยก็ไปดูลายมือให้เก่งทำอะไรต้องให้เก่ง
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เป็นจุดยืนแล้วหลังจากนั้นคุณก็ไป
ครับ
ดูซิว่าที่ดินเขาทำยังไง
อ่า
นะคะที่ดินเนี่ยจัดสรรน่ะคุณไม่ต้องไปทำทีแปลงใหญ่ๆ 30-40 แปลงหรอกนะคะมีเงินสักล้านหนึ่งคุณก็สามารถทำได้นะคะถ้าที่เข้าไปแล้วที่หน้าสวยหน้ายาวแบ่งสักไม่เกิน8แปลง9แปลงเราก็สามารถแบ่งขายได้ไม่เข้าจัดสรรแค่นี้ก็จบ
อ่า อ่า ไปเสริมอะไรได้
เสริมก็ได้ฮะ
แล้วถ้ายิ่งรู้จังหวะดวงของพี่จังหวะดวงของตัวท่านนะฮะหรือมาปรึกษากับอาจารย์พัชนีนี่นะครับ อาจารย์ไม่มี
แล้วก็อยู่ใกล้คนเก่ง
อ่า
แล้วก็มีวิชาชีพ
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นคนเรียนรู้
ครับ
นะคะเป็นคนใฝ่รู้นะคะ
ครับ ก่อนอื่นผมอยากถามนิดหนึ่งครับมือนี้ที่ว่าแบบว่ามันแย่มันง่อยอะไรมันดูตรงไหนบ้างครับว่าทำไมถึงแย่ครับ
อืม อืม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 โอเค ค่ะนอกจากมือไม่สวยแล้วเนี่ยนะคะเห็นไหมคะคุณเก่ง
อืม โอ้โหมีเส้นตัดขวางเยอะเนาะ
นะคะ หา victory สักตัวไม่มีเลย
โอ้โหโอ้โหครับมันขวางขวางทั้งนั้นนะฮะ
นะคะ มีแต่เส้นตัดหมดแล้วก็เขาก็เป็นคนยังไงดื้อ
อุปสรรคมากมาย แถมดื้อด้วยนะฮะเส้น
นะคะ เส้น
ชีวิตกับเส้นสมอง
สมองกับเส้นชีวิตห่างกันเป็นคนดื้อ
นี่นะฮะ เออ
นะคะแล้วก็เครื่องหมาย victory ไม่มีมีแต่อุปสรรคเต็มไปหมด
โอ้ โอ้โห
นะคะการวางแผนก็ไม่มี
โอ้โหเส้นนี่นะฮะเส้นใจไม่แตกไปทางสอนเลย
นะคะ ฉะนั้นต้องมีคนนะคะเป็นคนชี้ทางให้เขา
เออ
ร่องผิวหนังก็ไม่ละเอียด
โอ้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ
นะคะ เห็นไหมฮะ
อันนี้มือขวาบ้าง
อันนี้มือขวาเห็นไหมฮะ
โอ้โห
ความรับผิดชอบงานก็ไม่เป๊ะ
เออแต่ยังเส้นใจยังพอแตกหน่อยใช่ไหมยังห่าง
เส้นใจมือนี้ยังพอแตกบ้าง
เออ
คนนี้มาถึงก็ต้องคุยอารัมภบทกับเขาพอสมควรนะคนนี้
อื ม แต่เขาดื้อด้วยนะเนี่ย
อายุ33 ปี 8 เดือนนะคะเขาเป็นคนดื้อแต่เขาก็เป็นจอมวางแผน
อืม อืม ครับ
พอคุยเขาบอกว่าคุณก็เป็นจอมวางแผนแต่คุณดื้อ
อืม
เขาบอกในเมื่ออาจารย์พูดอย่างนี้ก็พูดมาเหอะให้ผมทำอะไร
เออเอา
ชีวิตคุณต้องสู้เพราะชีวิตคุณไม่ได้เดินอยู่บนไม่ได้ขับรถบนถนนซูเปอร์ไฮเวย์
<laughs> เออ ครับ
ขับรถบนทางเกวียน
เออ
สิ่งแรกต้องได้คือวิชาชีพ
เออ
นะคะ เขาก็จบแค่ม.6
อ๋อ
แล้วทำงานโรงงาน
เออ อ๋อ
บอกจบเลย นะฮะถ้าจบม.6
อืม
แล้วคุณไปทำงานโรงงาน มันก็แค่นั้นแหละ
ครับ
มันไม่มีตำแหน่งคุณก็แล้วคุณคิดไปถึงอายุ60ไปยัง
อืมครับ
นะคะฉะนั้นคุณต้องมีวิชาชีพ
ครับ
นะคะจะทำอะไรก็ทำให้เก่งไปเลยอยากทำลูกชิ้นก็ทำให้เก่ง
อืม
อยากทำขนมจีบก็ทำให้เก่งไปเรียนรู้มา
อืม
อยากทำราดหน้าก็ทำให้มันเก่งไปเลยเนี่ยนะคะถ้ามือนี้ไปทำงานบริษัท
เออ
ถ้าสมมุติว่าว่าจบละ
ครับ
มีความรู้ละไปทำงาน
เอาดูมือนิดหนึ่งฮะ
ดูมือนะคะ ถ้าคนนี้ไปทำงานบริษัท
อืม
นะคะส่วนมากที่พี่เจอเนี่ยจะไม่ไปในลักษณะของผู้บริหาร
โอ้โห อืม
จะไปในลักษณะของผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อ
นะคะเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่
ฉะนั้นอย่างนี้ก็เหมือนกัน
อืม
นะคะ คือถ้าเขาจะไปเขาต้องเชี่ยวชาญไปทางใดทางหนึ่ง
อืม
ซึ่งอาจจะไม่มีในตำราที่สอน
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็เรียกว่าที่เราคุยกันมาเนิ่นนานเยอะแยะเลยครับก็เพื่อที่จะท่านให้ท่านทราบนะว่า
สำหรับมือที่ไม่สวย
การมาดูลายมือกับพี่พัชนีเนี่ยนะครับว่า พี่พัชนีจะพยายามหาทางออกให้ท่านอย่างเต็มที่นะฮะ
ค่ะคนนี้ต้องลงวิชาชีพเลย
แล้วก็หาทางอะไรยังไงยังไง ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่าท่านอาจจะ เฮ้ยผมยังหาทางออกไม่ได้เลยพี่ชีช่วยบอกสูตรลับอะไรนิดหน่อยพี่นี่ก็พร้อมจะบอกได้
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับท่านใดก็แล้วแต่นะที่กำลังดูลายมือเราแล้วก็พบว่ามือของตัวเองแบบไม่สวยอย่าเพิ่งท้อแท้นะฮะมาปรึกษากับพี่นีได้เสมอวันที่เท่าไหร่ครับ
ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
คือถ้ามาดูเลยนะฮะ
ค่ะนัดเวลาล่วงหน้านะคะ
ครับ ครับ
นัดเวลาล่วงหน้ามือไม่สวยก็รวยได้
อืม ครับ
นะคะอย่างมือไม่สวยอยากทำที่ดินเราก็ต้องไปหาความรู้มันก็ไม่ได้ยาก
ครับอืมครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ดูที่ยังไงจะดูให้เป็นมันก็ไม่ยาก
ครับเออ
ค่ะ ใช่ไหม
ใช่
โอเควันนี้เวลาหมดแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพัชนีโปเช ลืมอีกแล้ว <laughs>
<laughs>